สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ พี่เสือพาไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าที่กกอกครับ โอ้โห สวัสดีครับช่างพงครับสวัสดีครับพี่หนูนาครับสวัสดีครับแม่น้องมาต่อยครับ โอ้ยร้านใหม่เราคือขักเธอเนาะนี่เดี๋ยวเรามากินกาแฟนะครับ
มาเอามาเอา
มาเห็นแล้วแต่ว่ายามเช้า
10 แก้วเองนะไม่ได้เหมาเยอะ
เหรอเอาแก้วหนึ่งเดี๋ยวไปเอา <laughs> นี่นะครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับนี่ สวยมากเลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปไปได้ไหมเนี่ย วีอะ ปฏิโท สวยสวย ทะเลหมอกครับทะเลหมอก สวัสดีทุกท่านนะฮะว้าสวยสวย เมื่อกี้นี่อยู่บนภูนะ ทางนี่มองไม่เห็นเลยครับ โอ้ทะเลแสนงาม สีครามแจ่มใส นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ พร้อมด้วยทะเลหมอกนะครับที่บ้านกกอกนะครับ สวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับ ครับผมสบายดีพี่น้องป้องปายนะครับ กับพี่ไทยบ้านนอกเด้อนะครับนี่สายทีมงานลุงพลคือกันนะฮะ มาไล่ๆเรียกกันกับนี่แหละฮะชุดนี้แหละฮะ ชุดไทยบ้านนอกเด้อนี่ครับ มา ใกล้ๆเคียงกันนะมาพร้อมๆเพียงกันนะฮะ มาลองปองแปงจวดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ นี่เดี๋ยวพาดูทะเลหมอกนะครับ เดี๋ยวเก็บคลิปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปอ่านคอมเมนต์กันนะฮะ สวัสดียามเช้านะครับที่บ้านกกอกนะครับวันที่ลุงกับป้าไม่อยู่นะครับ ลุงกับป้าไปวานอนไปไถนานะครับ อำเภอวานอนนิวาสนี่ก็เป็นบ้านของพ่อแอดเองนะครับแต่ก็ช่วงนี้พ่อไม่ได้พากลับบ้านนะครับ ช่วงนี้ ภาระ มีธุรกิจธุระปะปังเยอะนะครับ ปกติก็จะกลับบ้าน กันอยู่ปะปลายนะครับ ส่วนใหญ่จะกลับวานอนนี้เป็นช่วงเทศกาลนะครับ ถึงจะกลับบ้านนะครับเพราะคุณย่าทวดเสียแล้วนะครับแม่ของพ่อนะครับ คุณย่าเสียแล้วก็เลยไม่ค่อยได้กลับนะช่วงนี้นะครับ โอ้โห น้ำ สนุกละนิกกี้นะครับ ลงเล่นน้ำในคลองได้เลยนะครับ น้ำเริ่มใสแล้วเพราะน้ำจากภูเขาแล้วก็ฝนตกมานะครับ สบายดีแล้วนะฮะ สบายดีนะฮะ โอ้โห จะติดเหลืองกันไหมครับเนี่ย <laughs> เสียงอึ่งอ่างร้อง ระงม เสียงอึ่งอ่างร้อง นี่สวยไหมครับ ภาพนี้นะฮะ สถานที่กกอก ดินแดนสนธยานะครับ สวัสดีครับผม พระเอกของงานเรามาแล้วนะครับ นี่ นิกกี้กกอก นิกกี้กกอกมาแล้วนะครับ ยังไม่ถึง8 นาทีนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยอ่านคอมเมนต์ ครับ นี่ ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กกอก ที่นี่มีแต่รอยยิ้มนะครับ เดี๋ยว เก็บคลิปกล้องนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวให้ FC ทำไมกล้องมันเบลอๆ เกือบหล่น เป๋ไป ทั้งเป๋แล้วก็นิกกี้นะครับ นี่ภาพบรรยากาศยามเช้าที่บ้านกกอกนะครับ คนที่มารายงานแต่เช้าก็คือคนนี้นะครับนี่ครับพี่
บรรยากาศ
ไทยบ้านนอกเด้อ
ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีพี่น้อง
ครับ
FC ทุกท่านนะครับผมสบายดีปะโลงโปงเบงจวดครับผม
ครับผม มาตั้งแต่จังโมงอ้าย
<coughs> ผมมามือ 3 ทุ่มเดินทางขึ้นมาคืนนี้
อ๋อ มาตั้งแต่เมื่อคืน
แม่นครับ
อ๋อนะครับ
ก็เลยเดินทางเบิ้งหมอกครับหมอกโอ้ย
ผมขี่รถมานะบ่เห็นทางเลยพี่อยู่บนยอดเขานะ
โอ้โหสุดยอดเลย
<laughs> สุดยอดสวยมากสวยมาก
ได้การเลย บรรยากาศเยี่ยมมากเลย
ช่วงนี้เหมาะแก่การมาเที่ยวอย่างยิ่งเลยนะ
ครับผมถูกต้องแล้วครับผมแล้วก็เป็นอากาศที่สบายๆครับช่วง
นี่ บรรยากาศดีๆนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ เสียงอึ่งบ่อ้าย เครียดเนาะ อ๋อ อันนี้คือเสียงเขียดนะครับ พี่น้องป้องไป เขียดนะครับ อ๋อ เงียบกริบเลยนะครับ เงียบกริบ นี่บรรยากาศสวยงาม สวยงามอลังการงานสร้างนะครับ นี่ มองไม่เห็นภูเขาเลยครับ ภูเขามองบ่เห็นเลยนะครับ มองไม่เห็นทางเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะข้ามขัวนะครับ ข้ามขัวสะพานนี้นะครับ เดินทาง เดินทาง สวยงามมาก วิวสวย อ้าว ทำไมถูกล่ามอย่างนั้นล่ะ ไอตัวเล็ก อ๋อ มันโถ
มันโถมันโถ
โดนพี่เสือเอามา
ไม่นั้นไล่จับไม่ทัน
อ๋อ เลยต้องล่ามอย่างนี้นะฮะ ใช้เชือกเล็กๆ สวัสดีครับ
กับน้อง adisorn
ครับผม อร่อยไหมครับ
อร่อยไปกินกาแฟค่ะนาเลี้ยง
ครับผม สวัสดียามเช้านะครับ ไหว้พ่อปู่ยศสุวรรณกันก่อนนะครับ ไหว้พ่อปู่ยศสุวรรณ ราชานาคากันก่อนนะครับ ครับ คงไม่ได้ไปครับ <laughs> ค่าใช้จ่ายสูง อยู่นี่ดีกว่าครับ นะครับ เดี๋ยวว่าโอกาสหน้าครับ
มีน้ำร้อนชงครับ
มาดูคลิปนี้นะครับมาดูกาแฟฟรีนะครับ
พี่อดิศรชงไว้ให้แล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ชงให้แล้วเหรอ
เอาน้ำอีกไหม
พอแล้วเอาแค่นี้ก็ได้ครับ นี่ขอบคุณสาวน้อยนะครับ นี่นะน้องมาต่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะแล้วก็นี่ครับดูคนสวยนะครับ
ทางเราไปไหนแล้ววะต่อย
นี่นะครับคนสวยนะครับ
<chuckles> สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดหรือเปล่า
เออหมดจะเข้า
ไลฟ์สดตั้งอยู่นู่นนะ
อ้าวเหรอ
<laughs> มาทำคลิปก่อนนะฮะ
โอเคจ้ะ
นี่นะฮะ อันนี้ของใครเลี้ยงครับพี่ซารีน่า
อันนี้ของพี่นนท์ค่ะ
พี่หนูนาเลี้ยงนะครับ
พี่หนูนาเลี้ยงเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่นะฮะ
ก็อยากให้ทุกคน
ครับ
จิตใจแจ่มใสในยามเช้าได้ดื่มกาแฟอร่อยๆค่ะ
เดี๋ยวถ้าเราเป็นช่องใหญ่เหมือนพี่ซารีน่าเราก็จะเลี้ยงบ้างนะครับ
โอ๊ยสาธุให้ <chuckles>
ให้ผมฮอตแสน sub กับเขาก่อนด้วยครับ
เราตัวน้อยๆเองค่ะ ยังไม่ใหญ่ <chuckles>
<laughs> ให้ผมฮอตแสน sub กับเขาก่อนนะครับ
ต้องรอ100,000ก่อนใช่ไหมคะ
เออ ถ้าผมมีรายได้ถึงแบบแสน sub เหมือนเขาผมจะพยายามจะทำพวกโรงทานบ่อยๆนะครับ
โมมาต่อย
โอ้สาธุสาธุนะคะ
นะฮะอันนี้คือความตั้งใจไว้นะครับ
เหมือนกันเลย ขอให้คุณอนุสรณ์ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตั้งเป้า
สวัสดีครับทุกท่านนะครับไปไสเบิร์ดเน
ครับ
นะคะ
าะ FC ข่อยอยู่ไสเบิร์ดครับมาทักทายกันเด้อพี่น้องเนาะ
ใช่ครับเพราะถ้าเรามีเราก็ต้องรู้จักแบ่งปันพี่
อ๋อใช่
ครับมื้อนี้
ผมคิดไว้แบบนี้
ค่ะถูกต้องค่ะ
เวลานี้นะครับเนาะ
เพราะว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้
ถูกค่ะ
แต่ถ้า
มาต่อยกะจักอีหยังนะครับเนาะ
นาก็ชอบทำบุญเหมือนกัน
ครับผมนะฮะนี่นะฮะก็บรรยากาศยามเช้ากับกาแฟนะฮะ
พี่น้องเนาะฮ้อนบ่หนูบ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อนบรรยากาศดีครับยามมื้อเช้านี่ครับเนาะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดี
สวัสดีมาต่อยเจอกันทุกวันทุกเช้าเลยนะครับเนาะสวัสดีนะครับทุกท่านเนาะ
นี่ นี่
โอ้ทะเลหมอกสวยมากจากฝั่งโน้น
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาต่อย Channel นะคร
ไม่ได้ขึ้นมา 2 วันพี่หนูนา
ับ เจ้าของซองกับ
ครับ
ชื่อใหม่ขององค์พ่อปู่ชื่ออะไรนะครับ
จักเป็นอีหยังนะครับพี่น้องเนาะ
เออเอาจริงๆนะคือนายังไม่รู้เลย
เอสอัน
อ้าว
<laughs>
เห็นพี่ทำคลิปอยู่นะผมเข้ามาส่องอยู่เดี๋ยวนะชื่อใหม่ของพ่อปู่ชื่อ
อะไรเหรอ
เอาจริงๆ
อะไร
ทะเลหมอก
หนูยังไม่รู้
ไม่ใช่ชื่อพ่อปู่
สวัสดีค่ะ มาชมทะเลหมอกบรรยากาศสวยๆนะคะ
ชื่อพ่อปู่พญานาค ชื่อใหม่
อืมหนูก็ยังไม่รู้
อง
คุณนิกกี้ชาแนลสวัสดีหนูนะ
ค์ปู
สวัส่ดีจ้านิกกี้นิกกี้อยู่ใสเนาะ
พลาลิจิต
พารา
นาคราช
เดี๋ยวหนูขออนุญาตอ่านย้อนหลังนิดนึง
พาริจิต
พลอาพลา
นะคะ
ไม่อ่านว่าพาราเหรอพารา
พลา
พารา
สวัสดีค่ะดูสวยงาม
พลา
พาราคือพลังเห็นป้าแตนว่า
มากคุณนักเลงพอนะคะ คุณวิสิตสวัสดีนะคะ
พลา
ปู่
คุณ
พลา
พารา
มาลัยหนูนา
พลา
ตื่นแต่เช้าจ้า
ริจิต
พลาลิจิต
ขอบคุณค่ะ ปกติแล้วก็จะเช้า
พาราริจิต
แต่ว่าพอดีหนูนั่งทำงาน
แล้วก็พญา
ก็เลยคิดว่าเอา
นาคราช
นาคา
ต่อไปออกมาก่อนแล้วค่อยกลับไปทำงานดีกว่าค่ะ <chuckles> คุณดราก้อน
แล้วก็นาคราช นะฮะอ่ะนี่ชื่อที่ถูกต้องนะครับ
Good morning from USA นะคะคุณรัก
องค์พ่อปู่พระราริจิต
ชอบหนูนามาก เป็นหญิงที่เก่งและแกร่งขอบพระคุณนะคะคุณรัก
พญานาคานาคราชนะฮะอ่ะ คลิปนี้
คุณ
ผู้ใด
ก็
ธีรพัฒน์
มาเผาข่อย
ลาไปก่อนนะครับกับ
สวัสดีครับ
ความงดงามทะเลหมอกที่บ้านกกอกนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
คุณรัตติพรสวัสดียามเช้า
มาเบิ่งบรรยากาศนะครับเด้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อพี่น้อง มาจากช่องหนูนาจ้า
คุณรา